สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโตนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเอาชีวิตรอดหรือเล่นเกมผีอะไรนะครับวันนี้เราจะมารีวิว addon เป็น addon รถนะครับรถที่สามารถประกอบเองได้โอเค คือถ้าที่เห็นที่ไม่มี skin นี่ผมไม่รู้เหมือนกันผมใส่แล้วนะแต่ไม่ขึ้น โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนกล้อง ทุกคนอาจจะบอกว่า Minecraft เถื่อนเปล่าทุย Minecraft เถื่อนเปล่าเลยไม่เห็น skin ไม่ครับอันนี้ผมซื้อมาเลย โอเค เริ่มรีวิวกันเลยอย่างแรกก็คือของที่เราต้องใช้นะครับนี่คือโต๊ะชิ้นแรกก็คือเป็น Car Workbench นะสิ่งที่เราใช้ก็คือไม้6หิน2และ anvil อีก1นะครับเพื่อได้โต๊ะ1โต๊ะที่เราต้องใช้นะต่อมาเราต้องใช้ เหล็กทั้งหมด6เพื่อให้เราได้ที่วางรถ2อัน ต่อไปเราจะใช้เหล็กเล็ก ingot แบบ ingot 3เหล็กใหญ่แบบ ingot 3 2เพื่อจะได้โครงรถนะโอเคต่อไป ต้องใช้เหล็ก4 iron trapdoor ก็คือประตู เล็ก trap อะเพื่อได้ส่วนในรถนะ ต่อไปล้อ เราใช้ black wool 16เหล็กอีก4เพื่อเราจะได้ล้อ4นะผมลืมใส่มันจะได้ล้อมา4อันนะครับต่อไปกุญแจจะใช้เหล็ก1กับ flint 1ครับตามที่เห็นเมื่อกี้เลยครับในสูตรครับมีขึ้นอยู่ ฮะตรงนี้จะได้กุญแจ1อันและอีกอย่างที่เราต้องใช้ก็คือ Emerald อีก5เพื่อแลกเป็น บูปินนะ จะหาได้จาก NPC ที่เป็นบรรณารักษ์อย่างเดียวนะครับจะอยู่ที่เลเวล2ก็คือเราจะต้องใช้ Emerald ประมาณ2 stack เพื่อทำให้มันขึ้นเวล2นะโอเคมาต่อไปก็ตามมาก่อน เดี๋ยวบูปินผมเตรียมไว้แล้วนะเดี๋ยวเก็บก่อนโอเคเพื่อเอาบูปิน คลิปนี้จะสั้นนะเพราะ modpack นี้มันไม่ค่อยมีอะไรโอเคมานี่คือสิ่งที่เราต้องใช้ทั้งหมด แล้วผมก็ <laughs> เราก็มาขโมยตรงนี้แล้วกัน ผมลืม workbench นี่ ไม่เป็นไรสิ่งที่ต้องใช้สำคัญเลยนะ workbench อ่ะไม่มีประกอบไม่ได้เลย นี่ผมจะเรียงความสำคัญนะ workbench นี่ blueprint เอ้ยเดี๋ยวผมลืมของอีกอย่างหนึ่ง แป๊บนึง แป๊บของ โอเคอีกอย่างที่เราขาดไม่ได้คือ smooth stone นะครับผมลืมเมื่อกี้โอเคมาวิธีการประกอบมันง่ายมากวางโต๊ะมันจะหันได้ด้านเดียวนะคือหันมาด้านนี้มันจะไม่สามารถหันไปด้านอื่นได้เพราะโมเดลเขาแหละ ต่อมาสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือนี่รถ ปึ๊บ โอเคประมาณนี้ ในรถ นี่แล้วก็ล้อ4อันนะครับ ที่เราต้องใช้แล้วก็กุญแจเพื่อใส่เป็นอันสุดท้ายโอเค ทำไมลิฟต์มันมีอันเดียวอ่ะอ๋อ2 2 2อ๋ออยู่ในโหมดครีเอทีฟเดี๋ยวผมทำในโหมด Survival ให้ดู โอเคเปลี่ยนกลับเป็นโหมด Survival เริ่มแรกให้เราใส่ ที่วางไปนะครับมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เห็นปะเป็นการประกอบเลยเราก็ต้องวางนี่ เป็น smooth stone เพื่อทำที่วางเขาเรียกอะไรบูปินใส่บูปินเข้าไป ใส่ตัวรถ ใส่ที่นั่ง เป็นนี่ โอเค แล้วก็ต้องใช้ล้ออีก4อันเพื่อประกอบเข้าไป <coughs> โอเค ใส่ใส่ใส่แล้วก็เสียบกุญแจปุ๊บเรียบร้อยเราก็ได้รถแล้วนะ นี่อันนั้นรถอีกคันที่ผมทำไว้นะ และวิธีการที่จะให้รถนั้นเร็วขึ้นนั้นง่ายมาก อันนี้คือความเร็วปกตินะ นี่คือความเร็วปกติ งั้นโป๊ะ โป๊ะ นี่คือขับรถชนได้ พวกนายจะบอกอุ๊ช้าไม่ถูกใจเลย ก็นี่ ใช้สิ่งนี้ซะ speed potion โยนขึ้นไป อ่ะ ผมว่าไม่โดนหันลงดีกว่า โอเค แล้วรถก็จะเร็วขึ้น แบบเร็วมากนะครับ โอเค ดูดูดู นี่คือรีวิวทั้งหมดของ backpack เนี้ยแหละ มันมีอยู่แค่นี้แหละครับ รถน่าสนใจดีเลยเอามารีวิว ปึ๊บมานี้ ถ้าเราโดดก็คือลงนะ ไม่มีเจ็บนะ แต่ชนได้ อันนี้เจ๋งอยู่ drift นิดนึงว้าบถ้าอยากให้เร็วกว่านี้มีวิธีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู โอเคปะ
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's meant to be.